ชานนท์
Transformation.
กินทหารโจร
เดี๋ยวทหารเราไปฝั่งไกลเหรอ ไม่นะ
ไปฟุกนำเลย
The enemy is capturing an objective.
มันไปซี
เดี๋ยวผมชนให้ ชนนี่คือเป้าแรกแล้ววิ่งหนีไปเลยนะ
We are capturing an objective. The enemy has taken an objective.
Shields up.
We've taken an objective.
อ้อมเลยไหมครับอ้อมหลัง
ผมจะหล่อยเอาซีคืน
มีใครไปบีไหมครับอ๋อมีแล้ว
ไม่เข้าบีไม่เข้าบีผมจะถอยแล้ว
ชนแน่ถ้าไปอย่างนี้หลบก่อน
ใช่
ชนไหมล่ะ
เราปีเขาเอาเรื่องนะเนี่ย
We are capturing an objective.
โจรมันวิ่งช้าชิบเป๋ง
อ๋ออ้อมกลับไปซีใช่ไหม
มีทัพธนูด้วย
โอเค โอเค
ทูสติปิดชนแล้วใช่ไหม
ไอช้อนผมวิ่งให้มันตามผมวิ่งยิงฟรีอยู่
โอเค โอเค
ไอ้เหี้ยแค่จะเกือบโดนจูล่องดัก
อุ้ยอะไรวะเนี่ยตรงนี้สมรภูมิรบ
เวลคัมครับผม
In the name of death.
มีคนลงมา
We are capturing an objective.
สมรภูมิซี
เทเบ้เห็นอะไรขึ้นมาเปล่า
แสงจุลงจุลงล่วงครับเอาหน่อยคุณทีมบี
มันจะมาเอาม้าผมเอกดอู
ไปแล้วนี่ไงขอบคุณคุณดีวัฒน์
The enemy is capturing an objective. Capturing an objective.
สวยครับ
The enemy has taken an objective.
ค้อนมา
We've taken an enemy objective.
Follow me.
บาโทลี่ไม่ธรรมดาอยู่นะ <laughs>
อุ้ยพระเจ้าไทโจเหยียบแม่งเลย
เดี๋ยวประมาณนะครับถอย ใครเป็นบ้าถอย
เป็นไง double kill
สุดยอด
ตก
อ๋อเตียวหุยเนี่ยไม่ใช่เตียวเปา
ครับมันมาแล้วถอยถอยถอย
We are capturing an objective. The enemy is capturing an objective.
ชิบหายคุณดอนบาโวเราไปไม่ได้วะ
We have lost an objective.
มาจาก
อ่ะเอาก็เอาแล้ว
เอาทหารผมมันเข้าไปแล้ว
นี่ไง triple kill
We are capturing an objective.
บอกมันเหลือแค่สองกองธนูเกาะคนหนึ่งแล้วด้วยตรงนั้น
We've taken an enemy objective.
ต้องเอาแล้วมั้งเนี่ย
ผมกำลังไปยึดบีให้ครับ
Triple kill!
เหลือธนูอยู่ไหนเอ่ยกษัตริย์แทโจเนี่ย
อโมเนต
แทโจโดนไปแล้ว
Amunet อ๋อเหลือ Amunet ตรงไหนวะมันจะต้องอยู่ตามหลังๆโคตรหินหรือเปล่านะ
ผมว่าอยู่จุดยิงลองไปเช็คจุดยิง
We are capturing an objective.
ก่อน
ได้ครับ
ตรงเนี้ยครับตรงเนี้ย
มันอาจจะยืนยิงเราอยู่ก็ได้
ผมกำลังไป
We've taken an enemy objective.
นี่ครับผมเจอแล้วอยู่ข้างบนตรงนี้ครับนี่ไงยืนยิงแล้ว
จัดมาครับ
กำลังไปครับ
กำลังไปครับ
โอ้ผมจะล่วงวะ <laughs> อะไรวะเจอพิษอะไรวะเนี่ยเอาเลยครับ
ห่วยตก
จัดไป <laughs> เลยโอ้ยล่วงล่วงล่วงหาเอ้ย
Quadra kill!
โอ้โห
อยู่สลึกเลยหาแม่ง
ตะกอคุณซามินะสวยมาก <laughs>
สวยจริงเปล่าไม่รู้
ศูนย์ศูนย์ศูนย์หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะศูนย์นะเพราะไม่ได้ชนกับใคร เสกเพื่อนอย่างช่วยเพื่อนอย่างเดียว ช่วยฮิวช่วยอะไรพวกเนี้ย เสกทหารให้
เอาไปลงแรงคิดว่าไปไหมครับตอนนี้
ไม่รู้ดิ น่าจะได้มั้ง แต่มันต้องมีตัวตัวตัวแบบถึกๆอยู่อะไม่งั้นถ้าเกิดตัวบางๆไปนะ ผมก็ไม่น่าจะรอด
อืม
โอเค พร้อมนะ